ฟรม
ปกติก็คือจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนครับก็คือเป็นพวกกับรุ่นพี่เป็นพวกแบบรถแว้นนะครับเอาบอกตรงๆเลยเพื่อนนะครับมันยังไงไม่รู้มันไปเห็นอะไรไม่รู้อะครับข้างกำแพงเหมือนกับยืนดูมันอยู่เลยมันก็แบบว่ายังไงพี่มันเป็นคนปากที่แบบปากไม่ดีอยู่แล้วครับก็ด่าเลยว่ามองเหี้ยอะไรวะแบบเนี้ยครับแบบขี่ไปได้สักพักเข้าซอยในเพื่อนนะครับจู่ๆก็มีรถกระบะครับพี่กระบะเป็นคันใหญ่ครับเป็นบิ๊กฟุตอะ
อ่าอ่า
ชนเข้าที่กลางลำตัวกลางแบบกลางคันเลยอะครับพระอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้หลังจากที่เผาศพแล้วให้ทุกคนบวชให้หมดเลย ไม่บวชตายกันหมดนี่แน่
เชิญเลย
คือผมชื่อเฟรมนะครับเป็นตอนนี้เป็นเด็กอายุสิบห้าปีครับปกติก็คือจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวกับเพื่อนครับก็คือเป็นพวกกับรุ่นพี่เป็นพวกแบบรถแว้นนะครับเอาบอกตรงๆเลยตอนนั้นก็มันมีงานนะพี่เป็นเป็นเขาเรียกว่างาน
ครับเฟรมเฟรม เฟรม
co-op ครับไปกับรุ่นพี่ประมาณสี่ห้าคันไปกันทั้งหมดสิบกว่าคนแล้วก็ ไปเที่ยวตามปกติครับกลับกันก็เกือบเที่ยงคืนแล้วประมาณสิบเอ็ดอะครับพี่แล้วก็ขี่ไปทางทางถนนด้านในซอยวัดอะครับ
ครับ
ขี่ไปแป๊บเพื่อนอะครับมันยังไงไม่รู้มันไปเห็นอะไรไม่รู้อะครับข้างกำแพงเหมือนกับยืนดูมันอยู่เลยมันก็แบบว่ายังไงพี่มันเป็นคนปากที่แบบปากไม่ดีอยู่แล้วครับก็ด่าเลยว่ามองเหี้ยอะไรวะแบบเนี้ยครับแบบด่าไปเลยอะแล้วแบบ
อ่าห้าวจัดเออ
ก็ขี่ไปครับขี่ไปได้สักพักเข้าซอยในเพื่อนนะครับจู่ๆก็มีรถกระบะพี่กระบะเป็นคันใหญ่ครับเป็นบิ๊กฟุตอะ
อ่าอ่า
ชนเข้าที่กลางลำตัวกลางแบบกลางคันเลยอะครับชนจนเพื่อนผมกระเด็นตกลงข้างคูตกลงข้างคูได้สักพักคันคันคันที่ขี่ตามหลังเพื่อนผมมาครับก็แบบจอดทุกคนคือจอดไปดูเอ่อเพื่อนผมหมดก็ส่งกู้ภัยมาครับเรียกกู้ภัยมาได้สักพักเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ที่วัดนี้อะไรวะเหมือนว่าเหมือนจะโดนของที่วัดประมาณเนี้ยเราก็พยายามสงสัยครับแล้วก็ขี่ย้อนไปดูที่วัดแล้วก็มีสองสามคันที่ขี่ตามรถกู้ภัยไป
เออ
เราขี่ไปที่วัดก็ยังเห็นนะครับเห็นยังยืนมองอยู่แบบเราขี่ไปไม่ถึงอ่ะพี่ขี่แบบให้พอมองเห็นว่าตรงนั้นน่ะมันคืออะไรขี่ไปเป็นรูปปั้นอ่ะพี่รูปปั้นเป็นเปรตอ่ะครับเปรตยืนพนมมืออยู่แล้วก็
ฮะ
มีเลือดอ่ะครับตามตัวแบบเป็นรูปปั้นอ่ะพี่
เดี๋ยวนะรูปปั้นเปรตเลยเหรอ
แล้วก็หันมามองครับครับเป็นรูปปั้นเปรตเลยเป็นรูปปั้นเปรตยืนพนมมืออยู่เอ่อหลังกำแพงวัดนะพี่แล้วข้างๆรูปปั้นเปรตก็จะเป็นพวกเอ่อศพไอ้ที่เก็บศพคนตายพี่แบบยังไงเป็นพวกที่ฝังกระดูกอะครับ
เออ เออ เออเออเออนึกออกนึกออก
ประมาณนี้ก็คือเรียงอยู่เลยก็แบบเฮ้ยอะไรวะก็แบบไปได้ไม่นานครับกู้ภัยโทรมาบอกว่าเพื่อนเสีย เพื่อนก็หยุดหายใจแบบหยุดหายใจไปแบบดื้อๆเลยครับแบบไม่มีอะไรเลยอยู่ก็แบบหยุดหายใจไปเลยพออีกวันหนึ่งไปถึงโรงพยาบาลไปถามหมอว่าเพื่อนเสียเพราะว่าอาการอะไรหมอบอกว่าโดนรถชนแบบโดนรถชนแบบตายคาที่เลยอะพี่
เออ ตายโหงปะ
ก่อนที่มันจะพูดอะไรมันตายเลยตายแบบตายปุ๊บเลยชนแล้วก็คือตายเลยแล้วก็ผ่านไปได้ไม่นานครับตอนนั้นผมไปห้องเย็นอะพี่ห้องที่มันเก็บศพเพื่อนอะผมก็ไปกับรุ่นพี่อะครับที่ไปแก๊งเดียวกันก็คือไปดูศพศพนี่คือเละเลยแบบฉีกอะพี่เนื้ออะไรคือฉีกหมดเลยเขาบอกว่าเข้าไปได้ประมาณสองสามคนอย่าเข้าไปเยอะแบบยังไงเหมือนอะไม่อยากให้เข้าไปเยอะอะพี่เข้าไปเสร็จก็เก็บศพเตรียมเอาศพไปเผาที่วัดครับแล้ววัดที่เผาก็คือวัดที่มันไปด่านั่นแหละครับ
เออ ที่เจอข้างข้างกำแพงใช่ปะ
แล้วก็ ใช่ครับผมใช่ครับไปไปเผาวัดนั้นเลยจัดงานศพคืนแรกครับฝนคือตกตกไม่หยุดเลยพี่ตกแบบฝนฟ้านี่คือมาเต็มครับฝนตกฟ้าผ่าแล้วก็มีลมลมแรงมากวันแรกไม่เป็นไรครับวันแรกปกติฝนตกแล้วก็ลมพัดพอมาวันที่สองจัดได้ไม่นานครับไฟดับไฟดับทั้งงานเลยช่วงนั้นไฟดับทั้งตำบลเลยครับว่าได้แบบดับทั้งตำบลไปเลยดับเสร็จเอ่อตอนแรกก็
เออเออ
ก็ก็ไม่มีอะไรครับดับเสร็จก็เราโทรเรียกรถไฟฟ้าแบบเออให้มาซ่อมไฟอะไรเงี้ยเพราะว่าจัดงานศพอยู่คนก็เยอะสักพักฝนตกมาพี่ฝนตกเอ่อฟ้าเริ่มมาแล้วแล้วก็ไม่ได้เอะใจเพราะว่าแบบเหมือนกับว่าพายุเข้ามั้งเพราะเมื่อวานก็ตกอะไรเงี้ย
เออเออ อ่าฮะ
สักพักพี่พี่เข้าใจบรรยากาศในวัดไหมพี่เหมือนในวัดอะแล้วแบบมันเป็นประตูอะพี่ประตูใหญ่ปิดอยู่สักพักประตูใหญ่มันเปิดเองเลยประตูใหญ่แบบเปิดเปิดแบบเปิดโดยที่ไม่มีใครเปิดเลยพี่แล้วประตูมันหนักนะประตูนั่นอะ
อ่าประตูเออ เออเออ
ผมกับเพื่อนประมาณสี่คนกว่าจะเปิดได้ประตูนั้นเปิดเองเลยแบบแล้วตอนนั้นนะคือไฟดับแล้วทุกคนก็ก็ยืนอยู่นะพี่
ครับ
คนนั้นประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคนแบบยืนยืนยืนแบบเป็นแถวเลยอะก็เห็นนะว่าประตูมันเปิดคนนั้นแบบเฮ้ยอะไรวะประตูแบบโคตรจะหนักแล้วแบบเปิดได้ไงอะอะไรคือมันเปิดเองเหรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
สักพักพี่เทียนเทียนที่หน้าศพอะพี่ดับเลยแบบดับอยู่ก็ดับหมดเลยแบบไม่มีอะไรแบบนี้เลยแบบดับไม่เหลือสักอันหนึ่งได้ไม่นานพระอาจารย์ที่นั่งสวดอยู่พี่บอกว่าเอ่อพูดพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเป็นบทสวดอะพี่แล้วก็บอกว่ากลับไปอยู่ที่ของโยมเถอะคนเขาตายแล้วปล่อยเขาเถอะทุกคนที่แบบที่นั่งอยู่ก็เหวอแดกเลยครับแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรจู่ๆก็ไปพูดกับใครก็ไม่อะไรก็ไม่รู้แบบพระอาจารย์เหมือนแกไปพูดกับใครไม่รู้อะพี่หน้าประตูทั้งที่ตรงนั้นมันก็ไม่มีใครอยู่เลยพอพระอาจารย์พูดเสร็จคือเหมือนยังไงไม่รู้อะพี่ฝนอาจารย์พูดเสร็จประมาณสองสามนาทีพี่ฝนหยุดตกเลยฝนหยุดตกไปแบบหยุดสนิทเลยพี่ฟ้าอะไรไม่มีเลยแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงไฟก็มาพอมาวันที่สามวันที่เผาครับวันที่เผาแล้วก็ตอนนั้นจะเป็นจัดงานกลางคืนแล้วก็เตรียมจะเผาวันพรุ่งนี้เราก็จัดงานตามปกติครับวันนี้เหมือนกับว่ายังไงพระอาจารย์บอกว่าเอ่ออย่างเงี้ยวันเนี้ย
ครับครับ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เป็นโลงศพครับโลงศพที่ใส่ศพเพื่อนผมอะมันตกครับมันตกพื้นเลย
เออเออ
ที่มันตั้งอยู่แบบในเนี้ยพี่แล้วก็มันจะมีเป็นหิ้งใช่ไหมแบบพวกหิ้งแบบตั้งพระอะไรเงี้ยตกหมดเลยครับหิ้งตั้งพระตกโลงศพตกแล้วศพก็คือตกเหมือนกันตกแต่ว่าโลงศพไม่เปิดนะตกเฉยๆแบบทุกคนก็แบบเฮ้ยไอ้เชี่ยกูว่าไม่ใช่แบบผัวรุ่นพี่ที่กลุ่มผมแบบพูดแบบนี้แล้วแบบมันไม่ใช่ละแล้วก็เดินไปที่รูปปั้นเปรตครับแล้วมาข้างรูปปั้นเปรตอะพี่มันก็จะเป็นแบบเมรุเก็บกระดูกเมรุอะพี่มันพี่พี่เคยเห็นช่องปะช่องเมรุที่มันจะแบบเป็นก้อนอิฐที่เอาไว้ใส่กระดูกอะแล้วมันจะดึงออกมาได้ดึงออกมาแล้วแบบเอากระดูกเข้าไปใส่อย่างเงี้ยตรงที่ดึงนั้นอะอยู่ๆมันก็หล่นออกมาเองเลยตอนนั้นคือผมกับรุ่นพี่แบบวิ่งครับวิ่งไปบอกพระอาจารย์พระอาจารย์เดินมาเสร็จเอ้าแล้วไหนบอกว่าเมื่อวานไหนบอกว่าจะไม่มายุ่งแล้วทำไมวันนี้ยังมายุ่งอีกสักพักงานศพอะพี่เต็นท์เต็นท์ล้มเต็นท์พี่พี่เห็นเต็นท์แบบที่เขาล้างจานไหมครับเต็นท์เล็กๆอ่ะมันล้มครับมันล้มแบบล้มแบบไม่มีสาเหตุด้วยนะตอนนั้นก็เป็นที่ที่เขาเคยเอารูปปั้นเปรตก่อนหน้าเนี่ยมาทุบไว้มันล้มเลยแล้วผมก็แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โห
อะไรวะคือมันมันจะมันจะอะไรกันนักกันหนาตอนนั้นคิดอยู่ในใจกับรุ่นพี่นะว่าอะไรจะกันแบบมันติดต่อกันหลายวันกันมันก็ไม่ใช่เนาะอะไรคือมันจะเป๊ะขนาดนี้
ฮะ
อ่าผมก็เดินไปที่ตรงที่เต็นท์ล้มอะครับเดินจะไปช่วยเขายกเต็นท์เดินไปได้สักระยะรู้สึกทุกคนรู้สึกเลยครับว่ามีตัวอะไรไม่รู้วิ่งผ่านไปด้านหลังแบบวุบวับไปเลยแล้วก็ทุกคนก็แบบก็มองนะมองมองเสร็จแล้วก็เดินต่อไปที่ยกเต็นท์เสร็จครับตรงที่ข้างเต็นท์ตรงที่ล้างจานมันจะเป็นเออเหมือนกับเป็นส้วมอะพี่เป็นส้วมเก่าของวัดที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาก็จะเอ่อปล่อยร้างไว้อย่างนั้นนะพี่ได้ยินเสียงเลยมีคนตะโกนบอกออกจากส้วมว่าพวกมึงตายโหงแน่กูจะให้พวกมึงไม่มีวันรอดตอนนั้นคือผมรุ่นพี่มีลุงที่งานเขามาช่วยยกเต็นท์นะพี่ที่ล้มอ่ะคือได้ยินกันหมดเลยแล้วแบบตอนนั้นคือมันคิดอะไรไม่ออกอะพี่วิ่งอย่างเดียวเลย
เออ ครับ อ่าอ่า
วิ่งได้สักระยะพระอาจารย์เรียกทุกคนเข้ามาในวัดอะพี่แล้วก็เรียกให้ไปเก็บศพให้ไปเก็บแล้วทุกแบบพอทุกคนเข้ามาแบบเฮ้ยทำทำไมทำไมแบบที่เก็บศพมันล้มอะทำไมของพระอะไรล้มหมดเลยอะทุกคนก็แบบนั่งนั่งงงกันหมดเลยพี่แบบเอ้าทำไมมันล้มอะตอนแรกมันยังอยู่เลยเพราะว่าเหมือนที่วัดนั้นนะพี่เขาจะแบบเอาพระตั้งไว้แล้วก็ให้เราอะไปจัดงานข้างนอกแล้วก็เหมือนตั้งไว้นั้นก็คือจะไม่มีคนอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
แล้วพอเขาแบบก็คือเหวอหมดเลยเฮ้ยทำไมมันล้มอ่ะทำไมแบบโลงศพมันตกลงมาก็แบบไปช่วยยกโลงศพกันครับโลงศพอ้านิดนึงพี่อ้าอ้าพี่แบบโลงศพมันอ้าแบบหน้าเพื่อนผมอะตอนนั้นคือผมก็ไปช่วยคือหน้าเพื่อนผมอะพี่เลือดมันไหลออกมาจากตาแล้วมันมันเละอะพี่แล้วเหมือนตามันลืมอะพี่คือแบบตอนนั้นคือแบบช็อกมากผมกับผมอะเหมือนกับจะโยนโลงศพทิ้งเลยอะพี่แบบช็อกมากตอนนั้นเสร็จแล้วพระอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าโยมก็คือเรียกผมอะโยมคนคนนั้นอะเป็นเพื่อนโยมใช่ไหมผมก็บอกว่าใช่ครับพระอาจารย์ก็บอกว่าคนที่เป็นแก๊งเดียวกันวันนั้นอะมาที่รูปปั้นเปรตหน่อยพระอาจารย์เรียกหมดทุกคนเลยเรียกใส่ไมค์อะพี่แบบ มาที่รูปปั้นเปรตหน่อยผมกับรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนก็เดินไปที่รูปปั้นเปรตสักพักพระอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้หลังจากที่เผาศพแล้วให้ทุกคนบวชให้หมดเลย
เออ
ไม่บวชตายกันหมดนี่แน่พระอาจารย์พูดแบบนี้พี่ตอนนั้นคือผมแบบเนี้ย
เออเออ
มันมันถึงขั้นที่แบบปี๊ดแตกแบบช็อกช็อกทุกอย่างอะพี่คือพระอาจารย์พูดแบบนั้นผมก็แบบผมเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วด้วยไงในตัวแบบช็อกเลยช็อกเสร็จช็อกได้ไม่นานรุ่นพี่เรียกเฮ้ยไอ้เฟยมึงมานี่ดิผมก็เรียกไปที่ลูกเอ่อรุ่นพี่อะครับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่แก๊งเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละแก๊งกัน
ครับครับ
เข้าไปแล้วบอกว่ามึงดูดิมึงดูโลงศพดิคือตอนนั้นก็ ยืนดูนะครับโลงศพอะพี่โลงศพอะมันฝาโลงอะมันอ้าออกมาเองเลยพี่แบบอ้าทุกคนทุกคนเก็บตั้งไว้ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วออกมาหมดแล้วไม่มีใครอยู่ในนั้น
เออ
แล้วรุ่นพี่ผมนะจะเปิดเข้าไปเช็คดูว่ามีอะไรหรือเปล่าก็เรียกผมไปดูแล้วคือโลงศพมันอ้าเองเลยแบบผมคือช็อกแบบช็อกเหี้ยๆเลย
อ่าฮะ
แล้วผมก็คือร้องเลยพี่ตอนนั้นคือผมร้องไห้แบบผมไม่เอาอะไรแล้วอะแบบด้วยความที่แบบช็อกแล้วก็กลัวในเวลาเดียวกันก็คือแบบคือกูจะทำไงดีอะคือด้วยความที่มันกลัวแล้วเพื่อนเราก็เพิ่งเสียไปแล้วโลงศพมันเปิดขนาดเนี้ยแล้วผมก็พูดเลยนะมึงต้องการอะไรนักหนาวะผมหลังจากนั้นคือผมก็น็อกเลยพี่ผมพูดไม่ทันขาดเขามึงต้องการอะไรผมก็น็อกไปเลย
อืม
น็อกแบบไม่มีสาเหตุตื่นตื่นมาจำได้ตอนประมาณอยู่ที่ห้องฉุกเฉินนะพี่ห้องฉุกเฉินกู้ภัยมาบอกน้องน้องน้องตื่นได้ยังแบบเหมือนกับเรียกผมอะตื่นตื่นได้ยังน้องน้องตื่นยังแบบเนี้ยผมก็แบบยกขึ้นมาแล้วบอกเฮ้ยพี่ผมมาอยู่นี้ได้ไงอะแบบพี่เขาบอกว่าน้องอะเป็นลมอยู่น้องก็วูบลงแบบที่กลางงานศพเลยตอนนั้นคือแบบในใจแบบกูจะตายไหมวะคือกูจะตายไม่คิดตอนนั้นคือกูจะตายตามเพื่อนกูไปไหมวะเสร็จแล้วหลวงพ่อที่มาตอนนั้นอะหลวงพ่อที่วัดอะพี่นั่งกับกู้ภัยมาด้วยบอกว่าโยมมีเปรตเกาะหัวโยมอยู่โยมอย่าพูดอะไรแบบนั้นอีก
นี่ อ่าฮะอ่าฮะ
ผมตอนนั้นคือแบบคือมันเหมือนจะช็อกไปอีกรอบนึงอะพี่แบบด้วยความที่แบบกลัวแบบกลัวแบบกลัวสุดขีดเลยอะช็อกแบบจะช็อกไปอีกรอบนึงให้ได้อะสักพักผมก็หลับไปเลยหลับแบบไม่รู้ตัวตื่นมาก็ ตีห้าพี่ตีห้าตอนที่วันจะเผาศพเพื่อนผมอะตื่นมาตอนนั้นอะพระอาจารย์บอกว่าให้ทุกคนอะเตรียมบวชกันเลยเตรียมบวชงานวันที่เผาศพเลยตอนนั้นผมก็แบบนอนแบบติดเตียงอยู่นั้นผมก็ช็อกมากแล้วแบบตื่นขึ้นมาแบบพระอาจารย์บอกว่าเราอะก็ต้องไปบวชเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่บวชอะเราก็มีโอกาสตายตามเพื่อนเราไปเพราะว่าเราเนี่ยไปด่าเขาตอนเมื่อคืนแล้วก็คือเป็นคนที่พูดหนักสุดเลยแบบมึงต้องการเหี้ยอะไรแบบนี้พี่
อ่าฮะ
เหมือนผมไปลบหลู่เขาอีกคนหนึ่งอะแล้วบอกว่าให้บวชเลยนะถ้าโยมยังไม่บวชเที่ยงวันเนี่ยโยมตายแน่ตอนนั้นคือผมเหมือนจะกรี๊ดเลยพี่แบบนอนอยู่ในห้องพยาบาลเหมือนจะกรี๊ดเลยจะกรี๊ดออกมาได้แบบไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วอะกูกูกลัวพี่แบบมันในใจตอนนั้นกลัวสุดๆเลยตอนนั้นก็
เออ เออเออ
เรียกให้รุ่นพี่อะครับเอารถกระบะมารับไปที่วัดไปที่วัดเดิมอะวัดวัดที่มีรูปเปรตอะพี่ทีเนี้ยผมบอกว่าพี่ครับผมขอใครก็ได้ช่วยเอาบันไดอะเอาผ้าสีอะไรก็ได้ไปปิดรูปหน้าเปรตทีไปปิดเลยแบบเอาผ้าไปปิดอะพี่แล้วมัดไว้คือรูปหน้าเปรตมันน่ากลัวไงพี่แบบและมีเลือดด้วยอะคือผมเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วไงแล้วก็แบบตอนนั้นคือแบบให้รุ่นพี่เอาผ้าไปปิดหน้าเปรตผมก็ไปบวชครับบวชตามปกติวันที่เผาศพพอดีพี่เชื่อปะผ้าที่เขามัดอะเขามัดกับเชือกอะพี่
ครับ อ่า
พี่เคยเห็นเชือกที่เขาเอาลากรถไหมเชือกเส้นใหญ่ๆอะ
เออมันจะใหญ่
เอามา เอามาพับผ้าไว้ไม่ให้ผ้าหลุด
ๆเออครับ
เชือกตกลงมาหมดเลยผ้าปลิวมาปลิวมาปลิวมาที่ไหนปลิวมาที่เกือบจะเข้าไปในเมรุเกือบจะเข้าไปเผาพร้อมกับเพื่อนผมแล้วอะผ้า
เออเออเออ
มันปลิวมาได้แบบโอเคมากปลิวแบบมึงจะเข้าไปเลยไปเผาเพื่อนผมแล้วปลิวเข้าไปเสร็จผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะผ้าอะไรทุกคนก็หันไปมองที่รูปเปรตผมก็หันไปมองมองอะไรกันวะคือทุกคนเห็นกันนะครับเป็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ่ะพี่ใส่ชุดสีขาวสีขาวมั้งสีขาวทั้งตัวเลย ยืนอยู่ที่มือเปรตอ่ะพี่ยืนอยู่ที่มือมือของเปรตอ่ะตอนนั้นมี ย่ามีแม่มีผมแล้วก็มีพวกรุ่นพี่ก็เห็นผมก็เห็นทุกคนเห็นพระก็เห็นทุกคนเห็นหมดเลยยืนอยู่แบบนั้นอ่ะแล้วก็เดินเข้าไปในรูปเปรตแล้วพอพี่รุ่นพี่ผมวิ่งไปดูก็คือไม่มีแล้วตอนนั้นคือทุกคนช็อกแบบยังไงอะพี่เหมือนเหมือนจะกรี๊ดอ่ะ
เออเออเออ
แล้วก็แม่ผมอ่ะถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปที่เป็นคนรูปยืนอ่ะนะแต่ว่าพอเอามาดูก็ไม่เจอไม่เจอคนที่เดินอยู่มันเป็นแค่รูปเปรตเปล่าๆไม่มีคนที่เดินเข้าไปในรูปเปรตเหมือนตอนที่เห็นกันเสร็จแล้วก็ยังไงพี่จัดพิธีเผาต่อเลยตอนนั้นมันก็จะเที่ยงวันแล้วไงผมก็โอเคบวชบวชกันเสร็จทุกคนเลยพระอาจารย์ก็โกนผมโกนผมแล้วก็เตรียมผ้าเหลืองแบบเตรียมสวมผ้าเหลืองอะแล้วก็เผาศพเพื่อนในเวลาเดียวกันตอนนั้นก็ทำสองพิธีในเวลาเดียวกันเลยพอเผาเสร็จก็คือผมอะกับเพื่อนอะโกนหัวเสร็จแล้วก็ใส่ผ้าเหลืองเสร็จเรียบร้อยตอนนั้นก็คือรูปเปรตอะพี่มันหักเลย
ครับ เออ ฮะ
ขารูปเปรตอะขารูปปั้นอะหักลงไปเลยหักแบบ ดังเปราะลงไปเลยพี่แบบหักแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เออเออ
อ่า รูปเปรตที่หักนี่คือผมขอบอกสถานที่ที่มันเป็นนะพี่เอ่อวัดที่ผมไปเจอมาคือวัดเขาราหูวัดที่ผมโดนมาเนี่ยกับเพื่อนก็คือวัดเขาราหูอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือโดนนั้นที่วัดเนี่ยแล้วก็แบบทุกคนก็คือช็อกไปเลยพี่คือหักหักรูปเปรตมันหักไปเลยอะพี่ แล้วก็ตกปักปักปักหักแตกเป็นขาขาของมันอะพี่หักเลยแล้วขาของเปรตอะคือหักข้างขวาหักข้างกับที่เพื่อนผมอะที่เพื่อนที่ตายไปอะพี่
เออ ครับครับ
ขาขาดพอดีเลยขาเพื่อนผมมันขาดข้างนี้แหละขาดแต่แบบมันไม่หลุดออกจากไอเนี้ยนะพี่มันแบบมันขาดนิดนึงอะ
เออ
ขามันฉีกออกอะแล้วแบบขาเปรตก็หักข้างนั้นพอดีเลยผมกับเพื่อนก็คือตอนนั้นคือช็อกช็อกเหมือนเดิมอะพี่ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าช็อกแล้วแล้วพระอาจารย์นะบอกว่าโยมเอ้ยจบกันแค่นี้แหละเขาบวชให้แล้วเดี๋ยวก็ทำบุญทำส่วนกุศลให้จบกันแค่นี้เถอะแล้วผมก็บวช
เออ
อยู่ที่วัดนั้นอ่ะเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไม่กล้าออกไปซ่าไม่กล้าออกไปซิ่งแล้วก็ไม่กล้าออกไปรวมกับรุ่นพี่เลยก็นั่นแหละครับจบแค่นั้นเลย
เดี๋ยวนะรูปปั้นเป็ดอะสูงประมาณกี่เมตรอะพอรู้ปะ
สูงประมาณสูงประมาณเกือบมันมันยังไงพี่รูปปั้นเปรตที่นั่งคุกเข่าอ่ะพี่
อ๋อ
คุกเข่าแล้วเหมือนไหวอ่ะไหวแล้วก็ที่มือคือมีมีหน้ามาเลยแบบเนี้ยรูปปั้นปะสูงประมาณเกือบสี่เมตรมั้งประมาณสามเมตรกว่าๆครับแล้วแบบมันเหมือนนั่งอ่ะ
นั่นเข่าเหรอ สี่ อ่าฮะ
นั่งแบบคุกเข่าอ่ะพี่นั่งเหมือนท่าบุพบทอ่ะแต่กำลังแบบยังไม่นั่งเต็มท่า
เออเออ
อีกขาข้างนึงคือลงพื้นไปแล้วอีกขาหนึงก็กำลังจะลงแต่ว่ามันยังอยู่แบบนั้นอะแล้วก็มือคือพนมมือไหว้ประมาณเนี้ยครับ
โอ้สามเมตรสามเมตรก็ประมาณแป้นบาสอะใช่ไหม
สูงกว่าเป็นบาสอีกสูงเกือบสี่เมตรอะแต่ยังไม่ถึงสี่เมตร
เออ เอออาฆาตอะไรขนาดนั้นวะ
เพราะว่า
ได้
เหี้ย
เหมือนเหมือนเขาเคยบอกว่ามีตาลุงคนนึงอะครับไปผูกคอตายที่รูปปั้นเป็ดเพราะเขาเชื่อว่ามีดวงวิญญาณถูกขังอยู่ในรูปปั้นไงพี่แบบผมไปได้ยินที่หลวงตาเรามา
โอ้ชิต
แล้วเหมือนเวลาใครขี่รถผ่านมันก็จะเห็นรูปปั้นเป็ดมองไงพี่ประมาณนั้นอะ
เออ เฮ้ยเหี้ย
แล้ว แล้วได้ได้สังเกตไหมว่า สี สีแดงนั่นน่ะ เป็น เป็นเลือดหรือว่าเป็นสี
อันนี้ก็ผมไม่เคยถามหลวงตานะครับว่าเป็นเลือดหรือว่าเป็นสีแต่ว่าทุกคนก็เห็นเป็นสีแดงเป็นสีแดงไงพี่สีแดงเลือดหมูอะกำลังจะดำดำไปแล้ว
เออเออ เออก็สีเลือดอะใช่ปะเฮ้ย
ใช่ครับผมเป็นสีแดงเลือดหมูเลย
แล้ว
ขนลุกมาก
รถที่ รถที่ชนอะนะ ได้แจ้งความไหม?
แจ้งครับเอาเรื่องเอาเรื่องถึงเอาเรื่องถึงศาลเลยแล้วก็คนที่ขับรถนะครับเป็นหลานของคนที่เคยผูกคอตายกับวัดนี้แหละ
โอ้โหเออ
เป็นหลาน
ไอ้ไม่ไม่ธรรมดาแล้วว่ะ
ไปเป็นหลานเพราะว่าเราก็ต้องไปสืบข้อมูลมาเหมือนกันกับคนที่ชนก็คือเป็นหลานของคนที่เคยผูกคอตายรูปเปรตนี่แหละ